ทุกคนพี่นุอยู่ในงานลอยกระทงสุโขทัยนะแล้วก็ตอนนี้คือบรรยากาศในงานลอยกระทงสุโขทัยข้างหลังของพี่นุนี่คือนี่เขากำลังประกวดโคมกันนะครับแล้วก็มีการประกวดกระทงด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายดูแต่ว่าตอนนี้อยู่ในลาน พ่อขุนนะครับนี่เลยแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูกระทงแปลกๆที่เป็นกระทงที่น่าสนใจกันอ่าพี่นุเดินแล้วเห็นมีกระทงหลายอย่างที่น่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันนอกจากที่กระทงธรรมดาทั่วไปนะครับมา มาดูครับผม นี่ เรามาดูกระทงกัน ขอดูกระทงหน่อยนะครับอ่านี่จริงๆร้านเนี้ยกระทงก็เริ่มตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ครับยี่สิบบาท นี่นะครับเป็นกระทงหัวใจแล้วก็สามสิบบาทนี่เป็นเป็นนกอะครับ โอ้โหสามสิบบาทได้ขนาดนี้เลยครับ แต่ว่านี่ผมมาสะดุดอันนี้เลยอันนี้มีบ้านด้วยทำจากอะไรครับนี่
ทำจากใบลานค่ะ
ทำจากใบลานรอบๆเนี่ยนะครับ
จ้ะ
อ่านี่ขอขอดูหน่อยฮะ
ได้ ค่ะ
นี่อันนี้เป็นกระทงทำจากใบลานรอบๆแล้วก็มีบ้านด้วย นะครับอันนี้ได้ไอเดียมาจาก คิดเอง อันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้า
โอ้โห ร้อยห้าสิบบาททุกคนดูดิเป็นกระทงรูปหัวใจนะครับพร้อมกับ มีบ้านนะครับแล้วดอกสีแดงๆเขาเรียกดอกบานไม่รู้โรยโอ้โหอลังการมากครับทุกคน อันนี้นี่เป็นตัวอะไรครับเป็นนกเหมือนกัน
นก
อืมคือวัสดุจากธรรมชาติเลย
จ้ะ
อ่าโอเคแล้วก็อันนี้ก็เป็นนกนกนี่ก็
ก็เป็นใบลานแล้วก็อีที่ปีกมันก็คือเป็นพวกห่อห่อ
ของขวัญ
ห่อที่ที่เราชงกินอะโอวัลตินมั่งอะไรมั่ง
อ๋อครับแล้วอย่างนี้อันเท่าไหร่ครับเนี่ยนกตัวอย่างเงี้ย
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทโอ้โหทุกคนดูดิ นี่ครับเป็นกระทงนกนะครับ นี่ โอเคขอบคุณครับ ทำกี่วันครับแบบนี้
เนี่ย ก็หลายวัน
หลายวันอยู่
สี่ห้าวันนั่นแหละ
โอ้อันนึงนะ
จ้ะ
แสดงว่าทำมาก่อนงานนานแล้ว
นานแล้วเป็นเดือน
โอ้ ครับโอเคใครอยากซื้อนี่มาหน้าร้านพ่อขุนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่
อ่า
คือเขาหมายถึงอันนี้ค่ะเขาไม่ได้ขายอันนี้
ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ หมายถึงสองอันหน้านะคะ
อ๋ออันนี้ยี่สิบผมนึกว่าอันนี้ยี่สิบ แล้วถ้าอันนี้ยี่สิบขายไหม
ขายค่ะ
ไม่ต้องทำเลย โอเค อันนี้ยี่สิบอันนี้สามสิบ โอเคอันนี้เป็นกระทงแบบ อันนี้เขาเรียก
กะลา
กระทงกะลา
จ้า
อืมสวยมากครับ โอเคขอบคุณครับ มาโอเคตอนนี้นะครับมาเจออีกหนึ่งกระทงน่าสนใจ อ่าอันนี้เป็น กระทงอะไรครับเนี่ย เป็นพญานาคสามเสียน ใช่ไหม
ค่ะ
นี่มีสองกระทงนะครับก็คือ ทุกคนดูนะก็จะเห็นเป็นพญานาคนะครับแล้วก็มีดอกบานไม่รู้โรยย้อมสีเหลือง กับสีเขียวนะครับอันนี้ก็ออกเหมือนรูปหัวใจเหมือนกันใช่ไหมฮะ แบบนี้นี่ ใช้เวลาทำกี่วันครับ
วันเป็นวัน
วันหนึ่งอ่าประมาณหนึ่งวัน นะครับอ่าแล้วอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่เท่าเท่ากับอันเมื่อกี้ป่ะบ้านเมื่อกี้ก็ร้อยห้าสิบนะ เออเมื่อกี้บ้านเมื่อกี้ก็ร้อยห้าสิบ โอเคก็เป็นกระทงที่น่าสนใจอีกหนึ่งอันครับ อ่า ตรงนี้ขายอยู่ตรงเขาเรียกโซนไหนครับเนี่ย
น่าจะตะพังตะกวน
หน้าพังตะกวด
อ่าตะกวนค่ะ
ท่าตะกวน
ค่ะตะพังตะกวนเนี่ยค่ะ
อ่า ท่าพังตะกวน
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณนะครับอ่าใครอยากได้กระทงอันนี้นะครับมาโซนนี้นะครับผม โอเคมาเจอกระทงที่อลังการอีกอันหนึ่งนะครับผม พี่ครับขอดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ โอ้อันนี้อันนี้ติดราคาไว้เลยว่าสี่ร้อยบาท นี่ครับอันนี้ติดราคาไว้เลยว่าสี่ร้อยทุกคน พี่อันนี้เป็นเรืออะไรครับมีชื่อเรือไหมอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ได้มี
ไม่ไม่มี
ครับ
เป็นหงส์เหรอครับ
ใช่ครับใช่
เหมือนเรือสุพรรณหงส์อะไรอย่างงี้เหรอ อ่านี่แล้วก็มีบ้านเหรอตรงกลางนี่เป็นบ้านเหรอทำไมเขาชอบเอาบ้านไว้กลางกระทงกันครับมีเคล็ดอะไรไหม
น่าจะเป็นเอ่อเขาจะมีเคสแบบเป็นเป็นบ้านเป็นเป็นรอยแบบเอ่อบูชาน้ำคงคาอะไรเงี้ยอาอาจจะมีบ้านด้วยอะไรเนี้ย
อ๋อโอเค นะครับ ลำนี้ใช้เวลาทำ
ประมาณสอง
สองวันนะโอ้ นะครับอลังการเลยพร้อมบ้านนะครับเป็นวัสดุจากธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นใบลานฮะ ใบลาน
อ๋อเป็นใบลานนะส่วนใหญ่กระทงก็ใช้ใบลานมันจะแต่งได้หลากหลาย
ย้อมสี ใช่ครับ
โอเคสวยมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
กระทงสุโขทัยนะจ๊ะ
ครับ
ยี่สิบ ยี่สิบ
อ่า
สี่สิบห้าสิบจ้า แวะซื้อแวะหาไปรอที่บ้านก็ได้นะจ๊ะยังไม่ถึงเราก็รอวันเพ็ญก็ได้จ้า
ครับ ไม่น่าเชื่อครับวันที่เรามาลอยนี่คือพระจันทร์ดวงใหญ่มากใหญ่มากพี่นุ้งไม่เคยเห็นดวงจันทร์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยครับ เออเหมือนอยู่บนยอดไม้อ่ะ เมื่อกี้กล้องเห็นไหม เห็นเหรอ เออเหมือนอยู่บนยอดไม้อ่ะเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในวันลอยกระทงวันนี้นะฮะนี่ขนาดวันนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้วถึงวันลอยกระทงจริงนี่จะใหญ่ขนาดไหนนะ นี่นะครับโอ้โหอลังการมาก อ่ะมาอันนี้เป็นกระทงอะไรนะครับ
กระทงทำจากไขถั่วเหลืองค่ะ
กระทงทำจาก
ไปไปไขถั่วเหลืองอะค่ะมันจะ
ไข่
ไขถั่วเหลืองใช่มันเป็นซอยแว็กอะค่ะที่เขาเอาไว้ทำเทียนหอมพวกนี้จะเป็นมิตรกับธรรมชาติคือละลายน้ำได้แล้วไม่ทำให้น้ำเน่าเสียค่ะ
เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าไอศครีม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เหมือนไอศครีมมากเลยครับอันนี้นี่หมูเด้งครับ
หมูเด้งค่ะ
เฮ้ย อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นกะลา
เป็นกะลาค่ะ
ปลากะลากับไข่เทียนหอม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับมีกระทงหมูเด้งด้วยอย่างนี้อันเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ร้อยสามสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะแต่ตัวแต่ปลากินแล้วไม่เป็นพิษกับปลานะคะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันเป็นมันเป็นไขถั่วเหลืองอะค่ะที่เหลือจากการทำน้ำมันอะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
นี่ครับจริงๆอยากได้ตัวอะไรสั่งได้ไหมหรือไม่ได้
มัน มันก็จะมีแค่เนี้ยค่ะตามพิมพ์เลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแค่หนู
อ๋อ มีหนู
มีหมีแล้วก็มีหมูเด้งแค่เนี้ยค่ะ
หมี มีหนูมีหมีมีหมูเด้ง
ค่ะ
นะครับอันร้อยสามสิบเก้าบาทเท่ากันหมดเลย
ไม่ไม่เท่ากันค่ะถ้าอย่างนี้จะเป็นแปดสิบเก้าค่ะ
อ่า แบบนี้แปดสิบเก้าอันเล็กลงมานิดนึง
ใช่ค่ะอันนี้
อ๋อโอเคไอ้นี่ไอศครีมนี่
ค่ะอันนี้ก็แปดสิบเก้าบาทค่ะ
เออแต่สีสันมันเหมือนไอศครีมมากเลยนะ
เป็นเป็นไขถั่วเหลืองเลยค่ะที่เหลือจากการทำน้ำมันพืชอ่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่ค่ะ
โอเคครับ อ่าใครอยากได้กระทงนี้มาที่ล็อก สองสามสอง
สามสองหน้าอปทค่ะ
อ่าโอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาโอเคทุกคน อันที่ห้าอันสุดท้ายแล้วอันเนี้ยจะเป็นอันที่พี่นุ้เนี่ยเอาไปลอยกระทงด้วย อ่าโอเค นะครับตอนนี้เรามาเจอกระทงจิ๋ว เรียกกระทงจิ๋วได้ไหมครับ อันนี้ทำมาจากใบเตย
ใบเตย
แล้วก็ใบลานด้วย
ใช่ครับ
ผสมกันเหรอครับ
เป็นยอดอ่อนเราเอามาตัดเป็น
อ๋อคือมีใบลานอยู่ข้างล่างนี้ นะครับแล้วก็มีใบเตยเป็นสีเขียวอยู่บนแบบนี้ต้องมีกลิ่นหอมใบเตยด้วยครับ อ๋อ แล้วแบบนี้อันละเท่าไหร่ครับ
อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท อ๋อโอเค ใช้เวลาทำนานไหมปันหนึ่ง
ก็ใช้เวลามันจะเป็นงานเวลาพับอะครับต้อง ค่อยๆค่อยๆทีละชั้น
ใช่เพราะว่ามันมันทำยาก
ใช่ครับ
ทีละชั้นละชั้นละชั้นโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาหนึ่งอันผมจะเอานี้ไปลอยละคืนนะ นี่นะครับ อ่า ตรงกลางมันเป็นอะไรครับ
ตรงกลางก็คือเป็นที่ปลูก
ครับ ลูกมะกรูด ลูกมะกรูดอ๋อ ก็คือเป็นของที่ย่อยสลายได้หมด ได้หมดเลยเป็นลูกมะกรูดด้วยโอเคเดี๋ยวขอให้กล้องดูหน่อยนี่ทุกคน กระทงจิ๋วนะครับ ทำมาจากใบเตยมะกรูดแล้วก็ใบลานเลยเป็นกระทง แปลกอีกหนึ่งอันของวันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวพี่นุวันนี้พี่นุจะเอานี้ลอยเนี่ยครับยี่สิบบาทครับผม ไป เดี๋ยวเราจะมาลอยกระทงครับ
ค่ะทุกคนเร็วให้หลานนิด
ลงดีลงดีระวังจับมันด้วย
อ่ะโอเค เทียนกูก็ลิบหลี่ลิบหลี่อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับพี่นุกก็จะลอยกระทงนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่นุกก็จะลอยกระทงนะครับด้วยการปิดท้ายคลิปนี้นะทุกคนนี่ครับก็ถ้าการลอยกระทงนะครับเป็นประเพณีของคนไทยแล้วเขาเขาบอกว่าอาจจะแบบว่าลอย ความ ไม่ดีใช่ไหมลอยอะไรที่มันไม่ดีก็ลอยไปกับน้ำอะไรอย่างนี้ก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ขอให้ เอฟ ซี ได้ด้วยแล้วกันนะครับคนที่ดูคลิปนี้นะฮะก็แบบว่าให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับมาเดี๋ยวพี่นุจะลอยแล้วครับ เดี๋ยวไฟจะหมด ตึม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  อ้า ว้าวลอยแล้วครับผม ไฟอย่าเพิ่งดับสิ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยก็ลอยไปกับน้ำนะครับขอขมาพระแม่คงคาครับผม อ่า ไปแล้ว นะครับ นี่ทุกคนตอนนี้เขาจุดพลุกันด้วยครับ โอ้โห จุดนี่ สวยมาก สวยมากทุกคน โอ้หลังจากเราลอยกระทงเสร็จนะครับเขาก็จุดพลุนะครับ โอ้อุ้ยยังสวยเลยอ่ะ เห็นเปล่า โอ้ my god เอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห สวยจริง หมดแล้วอ่ะ ก็ได้อยู่นะ
เอาไปไป
อ่าโอเคถ่ายรูปก่อนอ่ะเอานี้ถ่ายคลิป
โหเลยเห็นไหมทางนู้นที่แบบไม่ได้เลย
อ๋อได้ครับมา โอเคอ่ะ
ไหนว่าแล้ว เปียไปไหนลูก
หนึ่ง
จะเอาอะไรลูก
สองสาม
ไม่เอา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยเหมือนแบบเขาให้เรามาตรงนี้พอดีนะมันเป็นองศาที่ดูพลุพอดีนะถ้าเราอยู่เมื่อกี้อาจจะไม่ได้สวยนะเอ้าจริงปะ เออไม่สวยขนาดนี้นะอ่าเป็นไงครับทุกคนหลังจากที่พี่นุลอยกระทงไปแล้วนะครับพลุก็มาพอดีแล้วพลุก็พลุก็สวยมากนะครับทุกคนก็เป็นไงบ้างถ้าชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับและก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะว่า กระทงอันไหนนะสวยนะคอมเมนต์มาด้วยนะครับแล้วก็มีกระทงแปลกๆแบบไหนอีกก็ลองคอมเมนต์บอกพี่นุได้นะครับและใครที่หาที่ลอยกระทงอยู่นะครับพี่นุแนะนำเลยมาที่งานลอยกระทงสุโขทัยครับสวยมากๆงานใหญ่มากด้วย